สนุกวิทยาศาสตร์กับครูมณธิดานะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน พบกับสื่อการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยคุณครูมณธิดา ปวงคำ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนศรีจอมทองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม แรงโน้มถ่วงของโลกและตัวกลางของแสง เรื่องที่หนึ่ง แรงโน้มถ่วงของโลก ค่ะ เป็นการพบกันครั้งที่สี่แล้วนะคะ ในเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกนะ อ่า ใน เรื่องของมวลของวัตถุกับการเคลื่อนที่นะคะ คุณครูแบ่งออกเป็นสองคลิปด้วยกัน คลิปนี้จะเป็นการทบทวนก่อนนะคะ ว่าแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไร ที่แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ข้อจำกัดที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้เราเหนื่อยนะคะ แล้วก็ทำได้ลำบาก แล้วก็เมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นลงพื้นจะทำให้ชำรุดนะคะ มนุษย์ ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดขึ้นสูงมากๆนะคะ แล้วก็ทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากไม่ได้ อันนี้ ก็คือขีดจำกัดนะคะ ไปดูที่ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกกันก็ หนึ่ง ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา สอง ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศ สาม ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ สี่ ทำให้ฝนตกลงสู่พื้นโลกนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ทบทวนกันอีกนะคะ อ่า จะทำให้เราทราบนะคะ มวล มวลก็คือปริมาณของเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้น ซึ่งจะคงที่ไม่ว่าจะไปอยู่ส่วนใดของโลกนะคะ มวลมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ นักเรียน ส่วนน้ำหนัก น้ำหนักเป็นค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลนั้นๆ โดยดึงดูดให้วัตถุตกสู่พื้นโลกนะคะ น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน นะคะ ส่วน ข้อควรจำคือมวลวัตถุ มวลของวัตถุต่างกัน น้ำหนักของวัตถุจึงไม่เท่ากันนะคะ อ่าค่ะ นักเรียนที่ต้องให้ทบทวนบ่อยๆนะคะ พูดย้ำกันอยู่ทุกคลิปเลย ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนจำได้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเข้าใจ ซึ่งจากที่คุณครูดูแบบประเมินตัวชี้วัดที่คุณครูให้นักเรียนทำไปนะคะ อ่า หลายคน ยังไม่เข้าใจนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยมี การตรวจคำตอบให้พวกเราลองไปตรวจคำตอบดูนะคะ ในลิงก์ที่คุณครูให้ไป นักเรียน ดู ตามคุณครูไปเลยนะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้รู้ว่าที่นักเรียนทำอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วในแบบทดสอบเอกสารของนักเรียนแล้วนะคะ คุณครูมีวิธีสาธิตการตรวจคำตอบของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็เข้าไปในลิงก์ที่คุณครูให้ก็จะเจอแบบประเมินตัวชี้วัดของคุณครู นักเรียนก็ใส่ไปตามที่นักเรียนทำมาเลยนะคะ อันนี้เป็น พอใส่ ใส่คำตอบหมดแล้ว นักเรียนก็ไปดูความถูกต้องก่อนนะคะ อ่าไปดูความถูกต้องก่อน หลังจากนั้นนักเรียนก็ใส่ชื่อของตัวเอง ตัวนี้นักเรียนพยายามใส่ชื่อของตัวเองให้ถูกต้องนะคะ มีหลายคนเลยใส่ชื่อของตัวเองไม่ครบถ้วนนะคะ นามสกุลก็ไม่ได้ใส่เนาะ อ่าแล้วก็ไปที่ ชั้นนะคะ ชั้นปอะไร แล้วก็ไปที่เลขที่นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูความถูกต้องอีกที กด finish นะคะ มันก็จะขึ้นให้นักเรียน เติมชื่อเลขที่แล้วก็ชั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนตรงนี้นักเรียนต้องเขียนให้ครบถ้วน มีหลายคนเขียนไม่ครบถ้วนเลยนะคะ คุณครูก็เลยไม่รู้ว่าเป็นของใคร นะคะอ่าเขียนให้ครบถ้วนทั้งชื่อ ห้องแล้วก็เลขที่นะคะอ่าดังนั้นใส่ชื่อสองรอบนะคะ เสร็จแล้วเราดูความเรียบร้อยแล้วก็กดเซ็นพอกดเซ็นนะมันจะขึ้นสุดท้ายคำว่า good luck แปลว่านักเรียน ส่งไปให้คุณครูละ แล้วนักเรียนก็จะเห็นคำตอบนะคะ ว่านักเรียนทำแล้วได้เท่าไหร่ นะคะ หวังว่าจะได้คะแนนเต็มกันนะคะ พบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ